ครู take หนึ่ง action
สวัสดีนักเรียนทุกคน
เต็มปากเลยครู
วันนี้ คุณครูมีเรื่องจะมาแจ้งให้ทราบ สำหรับนักเรียนทุกคนที่ พรุ่งนี้จะต้องทัศนศึกษาที่ภูกระดึงจังหวัดเลย ขอแจ้งให้นักเรียนจงเตรียมตัวให้พร้อม เตรียมตัวให้พร้อมอย่างมือสั่น มือสั่นกริ๊ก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  นักเรียนทุกคนต้องเตรียมตัวให้พร้อม ตั้งแต่ร่างกายและจิตใจ และสัมภาระต่างๆที่คุณครูแจ้งไปแล้วในหนังสือ และอย่าลืมขอลายเซ็นผู้ปกครองมาด้วยนะคะ อีกอย่างหนึ่งสำหรับตัวอย่างนักเรียนที่ รอบที่แล้วที่ไปมาแล้ว ไม่ได้เรื่องเลย เด็กหญิงธนการหัวเราะกิ๊กกัก ออกมายืนหน้าแถว ตั้งใจฟังด้วยแล้วเดี๋ยวไปเป็นลมไม่มีใครช่วย เข้าใจไหม ต่างคนต่างเดิน
น้ำตาไหล
เดินไม่ไหวเดี๋ยวจะให้เสียตังค์ให้ลูกหาบเขาแบกขึ้นไปเข้าใจไหม
แบกอะไรคะครู
แบกสัมภาระ
สัมภาระแบกอยู่แล้ว
ตัวเองเป็นลมอยู่ตีนเขาเอาสัมภาระขึ้นไปก่อน
สัมภาระเอาขึ้นไปอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ
แบกกูเนี่ยขึ้นไปด้วย
เรื่องเยี่ยวเหมือนกัน นักเรียน ห้องน้ำไม่ได้มีตามรายทาง เพราะฉะนั้นต้องรักษาหูรูดตัวเองให้ดี ไม่เยี่ยวเรี่ยราด ก่อนจะเยี่ยวก็ต้องขอเจ้าที่อะไรอะไรต่ออะไร เข้าใจไหม
เตรียมธูปไปด้วยป่ะคะครู
ทูบไม่ต้อง เดี๋ยวครูเตรียมให้ คนละเก้าดอก ครูศึกษามาแล้ว
ครูศึกษามาแล้ว ครู
เจ้าที่เจ้าทางป่าเขาเขามี
ครูศึกษาที่ไหนคะกระทู้เก้าดอกเนี่ย
ศึกษาที่โรงเรียนสิ นักเรียนตลกปะเนี่ย ออกมายืนหน้าแถว จะฟาดให้ตูดเขียวเลย เดี๋ยวไปหาไม้เรียวก่อน
ในป่ามีค่ะครู มีป่า
เดี๋ยวไปหาไม้เรียวในป่า
ป่าไผ่ก็มี
ปะไว้ก่อน เดี๋ยวไปทำโทษที่นู่น
อะไรนะครู
ปะไว้ก่อน
ป่า
แน่
ป่า
เล่นกันทำไมไม่ฟัง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
น้ำตาไหลอะครูครูเอานี่ไปด้วยได้ปะคะ
เดี๋ยวอันนี้เก็บไว้ให้ครูด้วย
ครูเอาผสมอะไรดี
ถึงเรื่องไหนแล้วเนี่ย
ถึงเรื่องนี้ค่ะครูเรื่องนี้ค่ะครู
ถึงเรื่องไหนนะ อ๋อ เรื่องเยี่ยว
เรื่องนี้ไม่ใช่เหรอ
โอเค เรื่องหูรูดจบไปแล้วหนึ่งเรื่อง นักเรียนต้องไปฝึกซ้อมกระโดด เขาเรียกว่าอะไร ออกกำลังกาย เอ็กซ์ไซส์ทุกวันเพื่อความฟิตของร่างกายในการปีนภูเขา
ขออีกทีหนึ่ง
ไปออกกำลังกาย เอ็กซ์ไซส์ตัวเองเพื่อฟิตร่างกาย เพื่อฟิตร่างกายและจิตใจให้พร้อม
จิตใจต้องทำยังไงคะ
ใจต้องแข็งแกร่ง ต้องสู้
ต้องสู้
ขาเราไม่ไหวแต่ใจเราไหว
ขอซาวไหม
ไม่ต้อง
เอาซาวไหม
สำหรับเช้านี้คุณครูมีเรื่องพูดเท่านี้เท่านั้น
เท่านี้เท่านั้น
และพรุ่งนี้เจอกันนักเรียน เตรียมสัมภาระให้พร้อมหน้าโรงเรียน
เจอที่ไหนคะเจอที่ไหนกี่โมงคะ
ล้อหมุนแปดโมงนะคะนักเรียน
ล้อหมุนไปไหนคะ
ไป เดี๋ยวไปนครนายกก่อนเล่นน้ำตกก่อนไหม
แล้วยังไงต่อ
อืม
มันออกทางนั้นเหรอคะครูไปเลยนะคะไม่ได้ไปนครนายก
ก็ออกทางนั้นแวะบิ๊กซีไง แล้วค่อยวกกลับมา
อ๋อรู้แล้ว
นักเรียนอย่าพาครูเตลิดออกมาหน้าฉันเลยมันเดี๋ยวจะตีให้ไม่
ต้องบิ๊กซีอะไรนะต้องบิ๊กซีอะไรนะ
บิ๊กซีไม่เดี๋ยวเป็นข่าว ไม่ดีอ่า
อะไรนะ
นักเรียนเลิกแถวแต่ละตะตึง พอแล้วทำไมต้องให้หมูทำอะไรแบบนี้
คัดได้ปะต้องคัดได้ปะคัดแล้วนะ